สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ก่อนกลับบ้านพอดแคสต์ครับ อี พี นี้ชื่อว่า เคล็ดลับการอยู่ในชัยชนะของพระเจ้า คุณผู้ฟังครับชีวิตคริสเตียนที่ดำเนินอยู่ในชัยชนะของพระเยซู คือชีวิตที่พระเจ้าทรงประสงค์ให้เราทุกคนได้สัมผัส และสิ่งนี้ไม่ใช่แค่ชัยชนะเหนือความผิดบาปเท่านั้นนะครับ แต่รวมถึงความท้อแท้ใจ ความเจ็บป่วย และความพ่ายแพ้ในด้านต่างๆของชีวิตด้วยครับ แน่นอนครับว่าชีวิตคริสเตียนไม่ใช่ชีวิตที่ปราศจากอุปสรรคปัญหา แต่ในทุกสถานการณ์เหล่านั้น เรามีชัยชนะของพระเยซูคริสต์อยู่เหนือทุกสิ่ง และพระองค์เป็นความช่วยเหลือของเรา ตามพระวจนะของพระองค์ที่ได้เขียนไว้ในฮีบรูบทที่สี่ ข้อ สิบห้า ถึงข้อ สิบหก นะครับว่า เพราะเราไม่ได้มีมหาปุโรหิต ซึ่งไม่อาจเห็นใจในความอ่อนแอต่างๆของเรา แต่ถูกทดลองใจเช่นเดียวกับเราทุกประการ กระนั้นก็ทรงปราศจากบาป ฉะนั้นขอให้เราเข้ามาใกล้พระบัลลังก์แห่งพระคุณด้วยความมั่นใจ เพื่อเราจะได้รับพระเมตตาและจะพบพระคุณที่จะช่วยเหลือเราเมื่อถึงคราวจำเป็น คุณผู้ฟังครับวันนี้ผมมีเคล็ดลับอย่างน้อยสี่ข้อนะครับ ที่จะทำให้เราสามารถอยู่ในชัยชนะของพระเจ้าได้ เคล็ดลับข้อแรกครับ คืออย่าท้อแท้กับสถานการณ์ บางครั้งเรื่องต่างๆที่มีท่าทีว่าจะเลวร้ายไปกว่าเดิม แต่อย่าตอบสนองด้วยความสงสัย ท้อแท้สิ้นหวังนะครับ เพราะนั้นอาจจะเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาก็ได้ หลายครั้งสถานการณ์ที่ดูย่ำแย่ ก็กลายเป็นเรื่องที่ดีได้ ถ้าเราเชื่อและวางใจในการงานของพระเจ้า พระองค์ตรัสไว้ในยอห์นบทที่ สิบหก ข้อ สามสิบสาม นะครับ ว่าเราบอกสิ่งนี้แก่พวกท่าน เพื่อพวกท่านจะมีสันติสุขในเรา ในโลกนี้พวกท่านจะมีความทุกข์ยาก แต่จงชื่นใจเถิด เราได้ชนะโลกแล้ว โลกในความหมายนี้ รวมถึงปัญหาต่างๆ ที่อยู่ในโลกใบนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ให้เราเงยหน้าขึ้น จากการจับจ้องที่ปัญหา มามองพระเยซูคริสต์ผู้เป็นชัยชนะของเราดีไหมครับ เคล็ดลับข้อที่สองนะครับ คือการรับรู้ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า คุณผู้ฟังครับ เรามีข้อจำกัดมากมายจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นอายุ บุคลิก ความรู้ความสามารถ ทักษะ ฐานะ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ เราเป็นลูกของพระเจ้า ผู้ไร้ข้อจำกัดใดๆ พระองค์ทรงสร้างและครอบครองทุกสรรพสิ่ง ในโรมบทที่แปดข้อสามสิบเอ็ดเขียนไว้ว่าเช่นนี้แล้วเราจะว่าอย่างไร ถ้าพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเรา ใครเล่าจะต่อสู้เราได้ หลายครั้งเราว้าวุ่นใช่ไหมครับรู้สึกว่าตัวเองดีไม่พอ แต่ให้เราตระหนักไว้เสมอนะครับ ว่าพระเจ้าทรงทำได้ทุกสิ่ง พระองค์สามารถพลิกสถานการณ์ได้ทุกขณะ ขอหนุนใจด้วยพระวจนะที่เขียนไว้ในสดุดีบทที่สี่สิบหกข้อสิบนะครับ จงนิ่งเสียและรู้เถิดว่าเราคือพระเจ้า เราเป็นที่ยกย่องท่ามกลางบรรดาประชาชาติเราเป็นที่ยกย่องในแผ่นดินโลก มาถึงเคล็ดลับข้อที่สามนะครับอย่าเกรงใจมนุษย์มากกว่าพระเจ้าครับ คนที่ถ่อมสุภาพเนี่ยมักจะมีเส้นบางๆระหว่างความเกรงใจและการให้เกียรติผู้อื่นที่ต้องคอยสมดุลให้ดีอยู่เสมอนะครับ พระเยซูทรงมีบุคลิกของความถ่อมสุภาพสูงมากแต่เมื่อพระองค์ต้องเชื่อฟังพระเจ้า พระองค์ก็พร้อมจะปฏิเสธการชักนำของมนุษย์โดยปราศจากความเกรงใจใดๆและนี่แหละครับที่ทำให้พระองค์เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า คุณผู้ฟังสามารถอ่านตัวอย่างเพิ่มเติมได้ในมัทธิวบทที่ยี่สิบเอ็ดนะครับมาระโกบทที่แปด พระวจนะของพระเจ้าที่เขียนไว้ในมัทธิวบทที่สิบข้อยี่สิบแปดเขียนไว้ว่าอย่ากลัวผู้ที่ฆ่าได้แต่กาย แต่ไม่สามารถฆ่าจิตวิญญาณ แต่จงเกรงกลัวพระองค์ ผู้ทรงสามารถทำลายทั้งจิตวิญญาณและกายในนรก เคล็ดลับข้อสุดท้ายนะครับให้เราพึงพอใจในสิ่งที่ได้รับจากพระเจ้าครับ ความอิจฉาการเปรียบเทียบรวมถึงความโลภต่างๆล้วนมาจากความไม่พึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีหรือสิ่งที่เป็น ทำไมบางคนได้ครอบครองอย่างมากมายเหลือล้น แต่ขณะที่บางคน ทำได้แค่ร้องขอความช่วยเหลือ สิ่งเหล่านี้เป็นความรักของพระเจ้าครับ พระองค์รู้จักเราดีมากกว่าใครในโลกนี้ และรู้ว่าการครอบครองในระดับไหน ที่จะไม่สร้างปัญหาให้กับชีวิตของเรา และที่สำคัญ ไม่ทำให้เราไกลห่างจากพระองค์ครับ อาจารย์เปาโลเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนอย่างมากนะครับท่านกล่าวขณะที่ถูกคุมขังในคุกว่าข้าพเจ้ารู้ว่ายามขาดแคลนเป็นอย่างไร และรู้ว่ายามมีเหลือเฟือเป็นอย่างไร ข้าพเจ้ารู้จักเคล็ดลับ ที่จะพอใจกับสิ่งที่ตนมีในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะอิ่มหนำหรือหิวโหย มั่งมีหรือขัดสน ข้าพเจ้าทำทุกสิ่งได้ โดยพระองค์ผู้ประทานกำลังแก่ข้าพเจ้า ข้อความนี้บันทึกไว้ในหนังสือฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสิบสองถึงข้อสิบสามนะครับ คุณผู้ฟังครับแม้คริสเตียนไทยจะยังมีจำนวนน้อยอยู่ก็จริงนะครับ แต่หากเราดำเนินชีวิตและส่องสว่างชัยชนะของพระเยซูในที่ที่เราอยู่ด้วยกัน ผมเชื่อว่าจะมีผู้คนอีกมากมายเลยครับที่ได้รับพระพรและอยากจะเดินติดตามพระเจ้าอย่างแน่นอนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังก่อนกลับบ้านพอดแคสต์นะครับ ขออวยพรให้คุณผู้ฟังมีสันติสุขบนเส้นทางของชีวิต ที่มีพระเยซูคริสต์เป็นผู้นำทางนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ